บักเดียวโอนแล้วไปคนเดียว
เหลือไปคนเดียว เอาต้องสักกันได้
ไอ้เลือกผู้หนึ่งไงไปเลือกผู้หนึ่งเอา
คุณสั่งเรียกใคร
ผมเลือกเนี่ยบีแข้งน้อยๆก่อน
เอาบีแข้งน้อยๆขึ้นมา
มาบีแข้งน้อยๆมาเลย
ลุกขึ้นมาลุก ขึ้นมา
มานี่สูสีเว้ยสองคนนี่
เอาละ แต่เกิบนี่เกิบนุกธนดลหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
แม่นบ่ โอ้มันแม่ดีๆเลย มันเลือกยากจีได้แบบนี้เอาที่ตั้งเด
ถ้าใช่ก็ใช่เลย
เอา
ถ้าใช่ก็ใช่เลยมา เลย อาจารย์เบสจัดไป
แม่ห้างใช่ไหมแม่ห้างแม่ห้าง
ช้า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 
มันมานี่ได้ไงวะ มันมานี่ได้ไงวะโอ้ย มาไกลแท้ กลับไปแม่
ลุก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 
เออ
ลุกลุก
มีเชื้อมีเชื้อมีเชื้อของนุกธนดลมีเชื้ออยู่
ลุกลุกลุกวางสิ โอ้ บอกว่าตอนนี้อยากเบิ่งเป็นกรณีพิเศษ นุก เดาอายเบิ่งในนุก ขอแบบหวานๆ
โอ้โหถอดหมวกออกไปแล้วใครเอ่ย เอา อันนี้นุกน้อยนุกน้อย
เดี๋ยว ไปเลยก่อน เดี๋ยว
โอ้โห คุณแม่ เกรงใจพ่อแน่เกรงใจพ่อแน่โอ้ย น้องตกใจ
ลูกไส้ล่ะลูกไส้ล่ะย่านเสียงกรีด
โอ้ย เอาแล้ววันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเงียบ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 แป๊บนึงเงียบ ลูกไส้ล่ะเอลดีปันนี่ ผู้ใหญ่สมจิตถ่าเลี้ยงหลานรอด
เอาแล้วนี่พ่อใหญ่สมจิต
โอ้ ทู ตัวเสียเดียวดีก็ไอ้โทรมาได้ดี
เอา นุกนุกนุกเป็นมา
โอ้โห
โอ้เจอุ่นนี่ได้หลายเนาะ อันนี้มันเป็นจังไหนเนี่ย
เนี่ย ยัง
ขอบคุณหลายๆไอ้คือว่าตอดผมแต่ผู้แรกผมเมื่อย
ล่องกะล่องสามเพลง สิบ่เมื่อยอีหยังเอาสิเดี๋ยวพักก่อน เอาละครับท่านผู้ชม เอา
โอ้โห ผมเชื่อว่ารอบแรกไม่มีใครเดาว่าเป็นเขาคนนี้หรอกไหนลองออกมาข้างนอกสิข้างหน้าสิคนสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ย
ไปใส่ละ ทางนี้ครับ
นอกเวทีมันเป็นนอกล้าน
ขอแบบ signature ลีจะชุนแม่ ในช่วงเวลาจอดจากนี้ไป ขอทุกท่านพบกับต้นตำรับ เอลแปดจี นักร้องหนุ่มหน้ามน นุกธนดล
โอ้โหไม่คุณแม่ท่าแบบนี้เขาเพิ่งคิดค้นเมื่อวานนะนี่ โอ้
มันจบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้ว
เอาล่ะ ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมวันนี้เวลาหมดเวลานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าเลย
เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้ผมก้มอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ผมเห็นไอ้รองเท้าแดงมันเกินเลยเกินไปแล้วเมื่อกี้ เอานี่ดิ พี่บอกให้มึงออกมาเป็นนุกธนดล ไม่ได้ให้มึงไปเด้าเขา
หวง
เมื่อกี้ก้มดูอยู่มันเด้าสองรอบ มันไปจนสุดนั่นเลย
ทำไมล่ะ
มึงก็รู้
รู้อะไร เราเด้าคนละฝั่งไหมล่ะ เราเด้าคนละฝั่งไหมล่ะ
อะไรนะ
เราเด้าคนละฝั่งไหมล่ะ
เรามาลองเด้ากันดูไหมว่าเขาจะเดินไปหาใคร
ได้
อยู่ตรงนี้
Ready to back. Let's go!
จ้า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 
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
มันสิแน่หนากันติดไปได้เขา
เมื่อยังตำกัน
ยังล่ะ เวลาปลาชะโดใหญ่เนี่ยเจ้ามันปลาชะโดปอก